ครูนะครับเราได้รับฟังบทเพลงเพราะๆนะครับจากคณะครูนะครับบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็น้องๆนักเรียนที่วันนี้ร่วมสร้างสีสันนะครับแล้วก็ร่วมขับกล่อมด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆนะครับด้านบนเวทีในเมื่อสักครู่นะครับกิจกรรมต่อจากนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่า จัดให้กับนักเรียนทุกคนซึ่งวันนี้อยู่ในหอประชุมพระราชวิสุทธิเวทีแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าคับคั่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมดังกล่าวคืออะไรครับผมขอรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
โอ้ แต่ตอนนี้นะคะคือแยกไม่ออกเลยนะคะว่าอันไหนนักเรียนอันไหนดาราอันไหนคุณครูนะคะ
ยังไงครับ
ขอเสียงนักเรียนเลยค่ะ โอ้โหนะคะก็อยู่บริเวณรอบๆงานแห่งนี้นะคะแล้วก็สวยๆหล่อๆทุกคนเลย
ครับผม
วันนี้นะคะขอความร่วมไม้ร่วมมือนักเรียนนะคะที่มีความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออกอีกสักหนึ่งช่วงนะคะเนื่องจากว่าค่ำคืนนี้เรามีรางวัลพิเศษในลักษณะของงาน Prom Night Party สำหรับ King และ Queen นะคะวิสุทธรังษีประจำปี 2566 นี้ค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวจัดเป็นพิเศษให้เลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ใช้บรรยากาศของธีม
ใช่ค่ะ
prom อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะมี
โอ้โห
king และ queen ซึ่งวันนี้พวกเราที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับทั้งนักเรียนชายก็ดีนักเรียนหญิงก็ดีหรือเพศทางเลือกก็ดีนะครับก็วันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความสามารถทั้งสิ้นเดี๋ยวขอ
ใช่ค่ะ
คนที่พร้อมที่จะลงประกวด Prom King กับ Prom Queen นะครับวันนี้เลยนะครับผม
ให้เตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะ
ให้เตรียมความพร้อมไว้เลยนะใครอาสา
เดี๋ยวเราจะมีสาธิตนะคะจากผู้ที่ได้ตำแหน่งเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็มี Queen และ King แต่บังเอิญว่า King ปีนี้เปลี่ยนสภาพไปนิดนึง
เป็นอะไรครับยังไง
นะคะ ต้องดูเอาเองค่ะว่าเป็น King ลักษณะไหนนะคะ
ได้ครับผม
ซึ่งปีที่แล้วเขาหล่อมากแต่ปีนี้ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ยังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่งนักเรียนขออภัยนะคะนักเรียนที่เป็น LGBTQ นะคะนักเรียนจะต้องเลือกว่าจะประกวด King หรือ Queen ในค่ำคืนนี้สำหรับคนที่จะร่วมสนุกเอาละค่ะเดี๋ยวขอเสียงประเมินต้อนรับนะคะอดีต King และ Queen วิสุทธรังษีด้วยค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งนะฮะเป็นความภาคภูมิใจ ของเลือดฟ้าเหลืองนะครับ ฟ้าเหลืองก็คือเลือดของวิสุทธรังษี ทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่า วันนี้จริงแล้วทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมมา ตลอดวันนะฮะตั้งแต่แห่ตั้งแต่เช้า แล้วก็มาทำพิธีทางสงฆ์ที่โรงเรียน แล้วก็มีพิธีเปิดป้ายนะครับ วันนี้จริงแล้วก็เป็นการผสมผสานนะฮะการจัดงานในวันนี้ ซึ่งทางโรงเรียนใช้งานว่า Prom Night เนี่ยนะฮะ ก็จะผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตก กับของเราเอง ซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมนอกเหนือจากปกติ บรรยากาศก็แปลกดีนะฮะ Prom Night จริงๆแล้วก็ เป็นงานของ ทางตะวันตกนะฮะ ก็เด็กที่จบ high school อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เหมือนว่าเรียนจบแล้วก็มีงานสังสรรค์กัน แต่ของเราเนี่ยแปลกครับ เรามี Prom Night แต่ว่าเพลงของเราเนี่ย มีสองส่วน เมื่อหัวค่ำก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ แล้วก็ถัดมา Prom Night เราเนี่ยตามด้วยลูกทุ่ง นี่ถือว่า เป็นการผสมผสานของ culture นะฮะของวัฒนธรรม ก็ในอนาคต เมื่อการสื่อสารขยายไปขนาดนี้แล้ว วัฒนธรรมใดๆก็สื่อสารกันได้หมด แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ โรงเรียนวิสุทธรังษี ได้มีโอกาสจัด Prom Night เป็นครั้งแรก Prom Night วิสุทธรังษีครับ ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดี
บุรี ไม่ธรรมดาครับรางวัลนี้ พวกเรารู้ไหมครับรางวัลนี้คือรางวัลที่เป็นที่หมายปองของ ผู้บริหารทุกคนนะครับ ทุกคนอยากได้รางวัลนี้ครับในพระราชทาน ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตราชการของทุกคนเลย ถามว่าทำง่ายไหมคำตอบคือไม่ง่ายเลย ยากมาก วันนี้ขอชื่นชม ทั้งผู้บริหารโรงเรียน ทั้งประธานสภาทั้งคุณครู ทั้งลูกนักเรียนนะครับ ที่สามารถ คว้ารางวัลพระราชทานอันสูงสุด มาอยู่ที่